รู้สึกชอบค่ะก็คือมีพี่ชายเขาแนะนำมานะคะ มาซื้อที่นี่เขาก็ให้ลองรถให้ดูรถให้เลือกรถอะค่ะ ถูกใจอะค่ะ ก็ให้ดูรอบรถว่าเป็นยังไงอะค่ะภาพรถดีเลยค่ะค่ะชอบค่ะสวยค่ะ
สวยสวยมากครับ
รีวิวดีค่ะ <laughs>
รีวิวสนุกดี จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคันนะครับ Honda Jazz ปี 08 นะครับ ลองรถ 2 รอบนะครับ ลูกค้าถูกใจซื้อสดทันทีนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ คนทักมาเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับ ทางช่อง YouTube ของเรานะครับของ PP Auto Car คนทักมามากมายนะครับสำหรับ Jazz คันนี้ แต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ นี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ลูกค้านี่น้องเอ็กก็ไปโบกรถนะครับ ให้กับลูกค้า บริการทุกระดับประทับใจเหมือนเดิมนะครับ น้องเอ็ก ลูกค้าไปแล้วเรียบร้อย ถ้ายังไงก็ฝาก PP Auto Car ด้วยนะครับ เราก็มีรถให้เลือกอีกหลายคันนะครับ ดูที่เพจ Facebook PP Auto Car กันได้เลยครับผม